สวัสดีครับ เรามาตามติดเรื่องราวของ AEC กันต่อนะครับ ในเรื่องของการค้าบริการเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆ และแนวโน้มว่าการค้าบริการจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในอนาคตของ AEC อีกเสียด้วย AEC มีการเปิดเสรีการค้าสินค้า การค้าบริการ และการลงทุน สำหรับการค้าบริการ ประเทศสมาชิกอาเซียนตกลงกันที่จะเปิดเสรีการค้าบริการ โดยผู้ประกอบการอาเซียน สามารถถือหุ้นได้ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ในธุรกิจบริการในอาเซียน เช่น บริการสุขภาพ ท่องเที่ยว และขนส่งโลจิสติกส์ นั่นคือผู้บริโภคจะได้เลือกใช้บริการที่มีความหลากหลายจำนวนมากขึ้น และมีคุณภาพดีขึ้น และธุรกิจบริการของไทยมีโอกาสขยายตลาดได้มากขึ้นด้วย ต้องยอมรับนะครับว่าธุรกิจบริการของไทยแข็งแกร่งจริงๆ บุกไปตลาดอาเซียนมามากต่อมากแล้ว ตัวอย่างเช่น ร้านอาหารและกาแฟแบล็คแคนยอนในกัมพูชาและอินโดนีเซีย ร้านเสริมความงามวุฒิศักดิ์ในลาว โรงพยาบาลกรุงเทพในลาว และโรงแรมชาเทรียมในเมียนมา หากท่านผู้ชมมีธุรกิจบริการในมือ เตรียมตัวไปลงทุนนะครับ นอกจากนี้การเปิดเสรีภาคบริการยังเกี่ยวข้องกับการเปิดเสรีแรงงานมีฝีมือ แปด สาขาวิชาชีพ ได้แก่ แพทย์ ทันตแพทย์ พยาบาล นักบัญชี วิศวกร สถาปนิก นักสำรวจ และกลุ่มสาขาการท่องเที่ยว โดยประเทศสมาชิกอาเซียนได้จัดทำความตกลงการยอมรับคุณสมบัติร่วม หรือที่เรียกว่า MRA เพื่อให้เกิดการอำนวยความสะดวกในการทำงานของแรงงานมีฝีมือทั้ง แปด สาขาเหล่านี้ อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าการเปิดเสรีเคลื่อนย้ายแรงงานมีฝีมือแล้ว จะทำให้แรงงานไทยไหลออกนอกประเทศ หรือแรงงานจากประเทศในอาเซียนจะแห่ทะลักเข้ามาแย่งงานในบ้านเรา หรือนักศึกษาจบใหม่สามารถออกไปทำงานในต่างประเทศอาเซียนได้ทันที เพราะอาเซียนเปิดเสรีเคลื่อนย้ายแรงงานเฉพาะแรงงานมีฝีมือใน แปด วิชาชีพเท่านั้น และการยอมรับคุณสมบัติร่วม MRA เป็นแรงงานวิชาชีพที่ต้องขึ้นทะเบียนกับสภาวิชาชีพ เช่น แพทยสภาดูแลเรื่องแพทย์ และสภาวิศวกรดูแลเรื่องวิศวกร โดยสภาวิชาชีพจะกำหนดคุณสมบัติร่วมกันในอาเซียนในเรื่องวุฒิการศึกษา ระยะเวลาการศึกษา ประสบการณ์ทำงาน และคุณสมบัติตามสภาวิชาชีพ เมื่อแรงงานมีคุณสมบัติครบ หลังจากนั้นต้องขึ้นทะเบียนเป็นแรงงานวิชาชีพอาเซียนต่อไป เช่น วิศวกร มีประสบการณ์อย่างน้อย เจ็ด ปี แพทย์ต้องมีประสบการณ์อย่างน้อย ห้า ปี และการทำงานในอาเซียนต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบภายในของประเทศที่เข้าไปทำงาน ที่สำคัญอาเซียนไม่ได้เปิดเสรีแรงงานทั่วไป เช่น แรงงานในภาคประมง หรือแรงงานในร้านอาหาร การเข้ามาของแรงงานทั่วไปไม่เกี่ยวกับการเปิดเสรีแรงงานฝีมือในอาเซียนนะครับ อีกครั้งครับ ผมยังขอย้ำว่า AEC คือโอกาสทางการค้าและการลงทุนครับ เตรียมตัวก่อนบุกตลาดก่อนได้เปรียบก่อนครับ ติดตามกันต่อในครั้งหน้าห้ามพลาด เราจะไปเข้าตลาดประเทศเพื่อนบ้านกัน สวัสดีครับ